สวัสดีครับวันนี้ผมจะมีสาระดีๆมาฝากนะครับวิธีการต่อใบอนุญาตขับขี่ออนไลน์นะครับ ว่าทำยังไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นเราก็กดมาหน้านี้แล้วนะครับ ใช้โปรแอป Chrome นะครับผม แล้วก็เข้าไปใน ตัวนี้นะครับเว็บไซต์นี้นะครับ ผมก็ อ่านไม่ค่อยคล่องนะครับผม ก็นะครับพิมพ์เข้าเว็บไซต์นี้ไปเลยนะครับ นี่ครับต่อมาก็มาหน้านี้นะครับ เราก็จะเจอหน้านี้นะครับหน้าของขนส่งนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะมีสองข้อนะครับ นี่ฮะลงทะเบียนใหม่นะครับ นี่ครับเราก็จิ้มตัวสีเหลืองลงทะเบียนใหม่ไปนะครับแล้วก็ มากรอกข้างล่างนะครับผม กรอกรายละเอียดที่เขาให้ไว้นะครับ อันนี้ก็เป็น ตอนกรอกนะครับว่าเรา จะต่อพาเอ่อจะต่ออายุ ใบขับขี่นี่ของ แบบไหนนะครับเป็นสาธารณะหรือว่าเป็นส่วนบุคคลนะครับผม นะครับถ้าเรากรอกเสร็จหมดแล้วนะครับเราก็กดสีเหลือง ถัดไปนะครับผม อันนี้ก็เป็นการดูวิดีโอนะครับผม ก็ต้องดูให้จบภายในสามชั่วโมงนะครับ อันนี้ก็สำเร็จแล้วนะครับ เมื่อเราทำตามขั้นตอนที่เขาแนะนำและบอก ให้เราทำตามขั้นตอนนะครับ เราก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมถ้าทำได้แบบนี้ก็ถือว่าทำสำเร็จแล้วนะครับผมอันนี้เป็นของผมเองนะครับ